เดี๋ยวเราจะมาถักตัวปิดนะคะ ถักตัวปิดด้านล่าง ใช้ห้าพายสองเส้นควบ เข็มทองเบอร์ห้า พันนิ้วนะคะ แล้วก็ควักเข้ามา ถักโซ่หนึ่ง ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้แปด X แล้วก็รูดมานะคะ ไปปักที่ X แรกนะคะ แล้วก็เอาหางด้ายเก็บด้วยนะ ควักจบงาน จบแถว ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ลง X ตรงนี้ ใกล้ๆกับโซ่ที่เราขึ้น หนึ่ง แล้วก็ถัดมา หนึ่ง ถัดมาเป็น X สองครั้งลงในจุดเดียว หนึ่ง สอง ถัดมาลง X หนึ่งหลัก ถัดมาลง X สองหลักในจุดเดียว ถัดมาลง X หนึ่ง ถัดมาลง X สองหลักในจุดเดียว ถัดมาลง X หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายลง X แค่หลักเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันแบบ เขาเรียกว่าไม่ เราไม่ต้องการให้มันเล็กไปใหญ่ไปไง ตามให้มันเป็นทรงแบบ ทรงสามเหลี่ยมขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นแบบก้นๆอ่ะ ก้นๆกีบนิดนึง แล้วก็มาจบในนี้นะคะ ตรง X แรกนะ แล้วก็ C นะคะ แบบเนี้ย คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาเทียบดูนะคะเนี่ย มันก็จะปิดได้ประมาณเนี้ย เห็นไหม ถ้าเกิดว่าของใครยังอาจจะตรงนี้ห่างไปนะคะ เราถักอีกแถวนึงนะ ถ้าใครเอาไปครอบแล้วมันยังปิดตัวลวดตัวปิดความไม่สวยงามอ่ะ ยังปิดไม่มิดอ่ะ เราถักเพิ่มอีกหนึ่งแถว ถักโซ่ขึ้นหนึ่งนะคะ เราก็ถักหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย ถัก x หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องซ้ำ นี่นะ สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายให้ปักช่องนี้ หนึ่ง x แล้วก็มาจบนะคะที่ x แรก ปักเข็มไปที่ x แรกนะ แล้วก็ C ออก แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็จะได้ความกว้างขึ้นมาอีก เนี่ยนะ จะได้ความกว้างขึ้นมาอีก อันนี้ก็พอ เก็บนะคะ เก็บนะ เดี๋ยวเรามาทำพู่พู่ห้อยนิดนึง ตัวนี้ใช้สีชมพู ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ตามชอบ ก็หาอะไรแข็งๆนะคะ มา มาเป็นตัวช่วยขยายพื้นที่ก่อน อันนี้จะเอามากเอาน้อย เอามากเอาน้อย เอาเล็กเอาใหญ่ก็ตามสะดวกตามชอบนะคะ อันนี้ก็จะเอาให้หมดก้อน ก้อนเล็กๆ อันนี้ใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ เป็นไหมสามพาย ก็มาผูก ผูกไว้ก่อน ก็นี้มัด อันนี้เหมือนมันจะยาวไปก็ ตัดออกจากม้วนก่อน ก็คือยาว ตัวนี้ตัวนี้จะยาว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร้อยขึ้นไปด้วย ร้อยขึ้นทะลุไปหมดเลย ตรงนี้เราก็มัดให้มัน ให้มันคอดคอด ให้มันมีความตะมุตะมินิดนึง คือถ้าเกิดเรากลัวว่ามันจะรับน้ำหนักไม่ได้อะ ตรงนี้เพิ่ม เพิ่มก็ได้ เพราะตอนแรกก็ลืมคิดไปนะ เพราะว่า มันน่าจะแบกน้ำหนักเยอะ แต่คราวนี้ มันจะ มันจะ มันจะเข้ากันไหมเนี่ย ถ้ามัดรอบที่สอง ฮึบ พอได้อยู่นะ เพลินมี มีลูกปัดอยู่อันหนึ่งก็เลยเอามาใส่ ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่า แต่ก็เอามาใส่ไว้ก่อน คลิปน่าจะยาวอ่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ